สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเวลาประมาณหกโมงกว่าๆครับผม วันนี้ที่มาแนะนำวิธี อาจจะไปใช้ได้ผลประโยชน์นะครับผม วิธี ใส่เบ็ดสองดวงครับผม โดยบ่ต้องยักนะครับ เพื่อมาเกาะกันเลยบ่ต้องยักบางคนเพิ่นก็ ที่มีสายเอ็นแล้วเพิ่นก็สิยักเป็นสองอันเรียงกันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ของผมนี่ครับใส่เบ็ดก้นบ้องนะครับ มาแล้วก็นี่ดวงหนึงก็นี่เห็นไหมครับ เห็นบ่เนาะนี่ครับ ก้นบ้องที่เป็น อีกดวงหนึงอยู่นี่ มาสุบคนนี้แล้วครับ ตรงเสียก็เพียงมันเบียดมานี่ครับ เป็นลักษณะนี้ เราใส่ครีมตัวนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับ นี่ครับ เข้าแล้วครับเข้าเลยก้นบ้องเลย นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ พลิกสองตัวหมดหลายครั้งแล้วครับผม เวลาเกี่ยวเงี้ยเขาก็เกี่ยวแต่ตัวบนครับเวลาดึกเบ็ดลงไปมันก็จะย่อยลงมาใส่อยู่ประมาณตรงนี้มันก็จะคาบนะครับปลา ปลากดครับ อีกรอบนะครับผม อีกรอบนึงครับ เบ็ดมาหนึ่งตัว อันนี้มา สุบคนนี้นี่คนนี้ครับคนบ้องนี้ นี่ครับ ผมก็มองว่านี้เขาก็หักมาให้เขาจับได้ถนัดครับ เอาที่ลักษณะนี้ เราก็ใส่ครีมตัวนี้หนีบเลยครับ กด ปั๊บก็ให้เนี่ยครับ เอาละครับเรียบร้อย นี่มันก็อยู่ลักษณะนี้ครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม เพื่อมีประโยชน์กับ ผู้ออกผู้ออกล่าปลากดครับ นี่ครับผม นี่เลย มาอีกสูบคนในหูนะครับ นี่ครับ เขาก็เพียกมาให้มันจับง่ายๆนี่ครับ นี่เขาใส่ครีมหนีบตรงนี้นะครับ หนีบตรงก้นบ้องมันนี่ นี่ครับแล้วก็มาหนีบตรงนี้นั่นครับเขาแล้ว นี่ครับ อีกรอบก็ได้ครับผม เม็ดหนึ่งตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สวมก็หากันนะครับ หักมา ลักษณะนี้ครับ ใส่ครีมหนีบ นี่ครับ นี่ครับเอาละ นี่ครับ เข้ามาแล้วเนี่ย ออกมามันก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม ง่ายๆครับผมแต่ได้ประโยชน์ครับผม ถ้า ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับผม นี่ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ